Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を
ฮัลโหล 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ อยู่ผมนาย SOLAYE ONLY เช่นเคยอยู่เกม Seven Knights ออนไลน์จ้า คลิปนี้นะจ๊ะ ก็หุบเหวลึกลับชั้นที่เท่าไหร่วะลืม ชั้นที่ ยี่สิบสอง และชั้นที่ ยี่สิบสาม นะครับเนี่ยโอ้ดูหายไปสองวันแม่งตกมาอยู่ที่อันดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อีกแล้วนะครับ เดือนนี้นี่จะไปถึง สามสิบ เลยไหมเนี่ย อืมไปชั้นที่ ยี่สิบสอง ครับ ของรางวัลการเคลียร์ สิบรูบรีลุย <laughs> ชั้นนี้แม่ง ผมเห็นตัวตั้งแต่ อ่า วันก่อนละ คือแบบอะไรวะ ชนะการต่อสู้ อ่า ภายใน ห้า นาที ดำเนินการต่อสู้ หนึ่ง นาทีขึ้นไป ไอ้พวกเนี้ย ตัวสามตัวเนี่ย เหมือน dungeon วันอาทิตย์เลยครับ แล้วมันคือวันนี้ด้วย เพราะวันนี้ที่ผมอัดคือวันอาทิตย์ครับ เหมือนเป๊ะ ชนะการต่อสู้ห้า อ่า เกิน หนึ่ง นาทีขึ้นไป แล้วก็ห้ามเกิน ห้า นาทีใช่ไหมอ่า มันไม่มีทะลุ buff ครับ ผมจะเอาไอ้นี่ไป อาคุมะ อาคุมะไปเก็บเก็บพวกมันดีกว่า รีเอาเวกผมจะไม่เอาไปนะครับ เปลือง เปลืองรี เปลืองรี เจอกี่ตัววะ โอ้โห แม่งเจอเยอะว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ จะกดดู อืม เอาไงดี ลินไม่อยากเอาไปอ่ะแต่ถ้าเอาไออาคุมะไปนี่จะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย คือผมว่ามันจะเกินห้านาทีสิ เออ ไอพวกนี้มันไม่มีเกาะนี่หว่า ใช่ เอา sniper ไปยิงแม่งเลย เออเออใช่ครับ มันไม่มีเกาะสักตัวใช่ไหม เอา sniper ไปเก็บหัวแตกเลย อืม แล้วเอาใครไปเร่ง damage เดีย sniper จะยิงตายไหมเนี่ย ไม่น่าจะตายนะครับ ผมคิดว่ามีโฮนี่มี skill อะไรวะไม่มี skill อะไรที่แบบช่วยฝั่งเราเลย เอ๊ะรู้สึกว่าจะมีเพิ่ม cooldown นี่หว่า แต่ต้องเอา awake ก่อนใช่ไหมอืม ขอเอาเดียวโลนไปแล้วกัน ผมกด sniper ยิงไม่ตายครับ แล้วก็ อ่ะโนโฮไปอีกตัวนึงอ่ะ เอาไปลดพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มความเสียหายของมันอีก สี่สิบ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจำไม่ได้ละ ผมว่าน่าจะพอแล้วเนาะ ประเด็นคือพวกมันเป็นสายกายภาพไง sniper มันก็ต้านทานกายภาพครับ มันตีไม่เข้าอ่ะเอาตัวนี้ไปดิ ไปหลงเว้ย ผมไม่ได้ใช้ไปหลงนานละ ขอใช้สักหน่อยละกัน แล้วก็ leader ครับ เอาเป็นเซอิน ให้เราตีแรงๆ skill เค พร้อม ไปครับ ชนะการต่อสู้หนึ่งนาทีขึ้นไป ไอ้หนึ่งนาทีเนี่ย ผมว่าเกินอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าต้องน้อยกว่า ห้า นาทีนะครับ ภายใน ห้า นาที ไป let's go ครับ อ่าผมขอเปิดด้วย skill บนของอาคุมะก่อนเลยมันชื่ออาคุมะใช่ไหมเนี่ยจำมาได้ อ่ะ ให้อาคุมะต่อยก่อนเลยครับ ไป เก็บครับหนึ่งตัวลุกครับ แล้วก็ใช้ skill ของโนโฮครับ อ่า โนโฮ ลดเกาะมันครับ sniper ยิง จะยิงเข้าไหมเนี่ยประเด็น น่าจะเข้านะครับ snipe ยิงครับเขาเป็น snipe snipe awake ไง อือหือตายไม่เข้าได้ไง หน้าแตกครับนี่ครับต้านทานกายภาพ sniper ตอบโต้ครับ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์แชทก่อนอ่า หวดครับ sniper เก็บไปแล้วกันเอา awake เลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ๋อดีมันยิงตัวนี้ ถ้าไปยิงตัวบนนี่ผมเสียดาย เสียดายลูกกระสุนมาก <laughs> ประเด็น เอาโอเคครับเกินหนึ่งนาทีแล้ว snipe น่าน่าจะยิงธรรมดาตายนะโดยที่ไม่ต้องใช้ buff โนโฮครับ น่าจะนะอ่ะลองดูดิ snipe ยิง โบงตายครับอือหือไม่ต้อง buff โนโฮก็ได้งานนี้ มา แต่แต่ถ้ามันยกโล่นี่มันจะตีตายไหมเนี่ยอ่ะลองดิ โอ้ยตัวล่าง ไม่ตายเว้ย ถ้าใช้ skill บน นี้มันจะไปโดนลุกใช่ไหม อ่าโอเคโดนลุก ไม่น่าจะเกินห้านาทีนะครับดูจากรูปเกมแล้วไปลงตายไม่เป็นไรครับเพราะว่าเป็นซอมบี้อยู่แล้ว มันไม่มีตัวเร่ง turn ครับ โอเค ขอใช้ไปหลงสักหน่อยดิเดี๋ยวแม่งน้อยใจแม่งเอามาใช้แล้ว คือเอากูมาแล้วทำไมมึงไม่ใช้กูอะไรแบบนี้นะ นี่จะพี่ไปตอบโต้อ่ะ พี่ไปขอกระบอง เออก็ฆ่าได้เอาสิพี่ไป skill นี้ลบ buff ครับโอ้โหโนโฮไปหวัดเลยโนโฮไม่ได้ใส่ของอ่ะประเด็น skill นี้แรงครับตายไหม โอ้โหไม่เหลือครับอันละก้อนก็อันละก้อนเถอะเจอพี่ไปเข้าไปนี่ นี่มันตัว top สมัยก่อนนะเนี่ย ห้าร้อยอ่ะ โอเคครับ เรียบร้อยครับผ่านง่ายๆเลย อ่ะ สองนาทีสี่สิบสามวิครับชั้นนี้ ไปต่อที่ชั้นยี่สิบสามกันเลยดีกว่า ชั้นที่ยี่สิบสาม ไหนว่า นี่ครับชั้นที่ยี่สิบสามป่ะ อ่าศัตรูที่เราจะเจอครับลีน่าครับมี buff เนาะ อีเตี่ยวนี่ก็ buff ครับเตี่ยวเซียนก็ buff คารอนก็ buff โอ buff ทุกตัวครับประเด็น อ่าศัตรูในหอใต้ดินเนี่ย มันจะไม่มีการชุบชีวิตนะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวล skill ชุบชีวิตของคาริน เงื่อนไขการ ได้รับดาวก็เหมือนเดิมชนะการต่อสู้ภายในห้านาทีแต่ห้ามต่ำกว่าหนึ่งนาทีครับ อ่ามึง buff กันใช่ไหม ฮิวกันทุกตัวเลยใช่ไหม โอเค จำเป็นต้องเอาเอสไปไหมไม่จำเป็นครับนะ เอ๊ะหรือว่าจำเป็นวะ เอาเอสไปลดฮิวเพราะว่าเอไอตัวเอลิเซียผมก็ติดแบนอยู่ เอ๊ะหรือว่าจำเป็นต้องเอาเอสไปแล้ววะ นี่ตั้งแต่เปิดซีซั่นเจ็ดมานี่ผมไม่เคยใช้เอสเลยนะ เก็บเอสไว้ใช้ในวันที่มันโหดๆนะ แต่ก็ยังไม่เจอโหดๆสักที เฮ้ย ซิก เอาไปทุบดีกว่า ชูพีแม่งเลยอะ มันพวกมันไม่มีเกาะใช่ไหม มีแค่คารินตัวเดียวครับมีแค่คารินอเวกที่มีเกาะแค่ตัวเดียวฉะนั้น เอาชูพีไปยิงแม่งเลย ให้มันตายๆไปเลย แล้วก็ อยากได้เพิ่ม cooldown อ่ะมันจะได้ไม่ต้องฮิว เสี่ยวละกันอ่ะ เสี่ยวตัวเดียวน่าจะพอเนาะ ไม่อยากใช้ยูชินด้วยเปลือง แล้วก็ใครอีกดีเอาไปเร่งค่าความเสียหาย จูปี้มีเร่งพลังอยู่แล้วอ๋อนี่ครับนี่ครับตัวนี้กัน นี่เอเรียว เอเรียวก็มีเกาะด้วยเนาะ เอาไว้ไปลบ buff ของมันด้วยครับ ลบ buff ไอ้ buff ของลีน่า ใครอีกดี แบ็คโรดหน่อยไม่ใช้นานละเจ๊แกเดี๋ยวแม่งเหงา อ่ะพี่เฟิงพี่เฟิงฮะเดี๋ยวมึงเหงามากันให้หมดเลยอ่ะ มากันให้หมดเดี๋ยวแม่งเหงา โอเคพร้อมนะครับ ไม่รู้ว่าไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะ แล้วจะพูดทำไม อ่ะลุยครับ ทีมอะไรไม่รู้เนี่ย ทีมพีบ้าพีบอมาก ขอใช้ skill นั่งยองของชูพีก่อนละกัน เดี๋ยวตามด้วย skill นี้ครับ ตายไหมเนี่ยโอ้ยเกือบ อุ้ย อ่ะมันฮิวครับ จริงๆหรือได้ดีกว่าเอ้า น่าจะตายแหละโอ้ยตายเลยทีเดียว เดี๋ยว skill นี้มันสร้างโล่ครับ เอาโล่มันออกไป นี่ครับใช้ skill ของพี่เฟิงละลบโล่มันออก แล้วก็ลดค่าความเสียหายของมันอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ฝั่งมันก็ไม่ได้ตีนะ อ่ะยิง ตายชุบไม่ได้ด้วย นี่ไล่เก็บเรียงตัวเลยเนี่ย ตายไหมเนี่ยเอ้าไม่ตายมันมันฮิวครับ เพิ่ม cooldown หน่อยดีกว่า แม่งเดี๋ยวมันฮิว เอ๊ะเดี๋ยวก่อนถ้า skill ชูพีมาก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มก็ได้ด้วยเพราะเพราะยังไงยิงก็ตายอยู่แล้วครับ เออช่างเพิ่มเพิ่มไปแล้ว โบงเรียบร้อย อีกนัดหนึ่งตาย สาม มาชูพี awake buff ครับ ชนะการต่อสู้ภายในห้านาทีนะดูเวลาด้วย มันฮิวใช่ไหมเนี่ย โอเคมันฮิว ยิง อือหือเป็นแสนบอกแค่นี้ แบ็กรถเร่งสอง turn ติด ไม่ติดเลือดไหลครับ รอรอ skill ชูพีดีกว่าไม่ต้องรอละตีธรรมดาตายแล้วประเด็น อ่ะยิง หวังว่านัดเดียวจะตายนะครับท่านผู้ชม เอ้าผมคิดว่าฝั่งมันจะออก skill ก่อนเนี่ยผมก็เลยใช้ skill นี้ครับ เซ็งแป๊บ มัน buff ครับลบ buff มันออก เฮ้ยน่าผมน่าใช้ skill ล่างลบ buff เว้ย ไม่น่าใช้ skill บนเลยอ่ะยิงแม่งเลย เออลืมอือหือแม่งเสียลูกดอกเลย กูเล่นอะไรของกูเนี่ย กูเล่นอะไรของกูเนี่ย เอา เพิ่ม cooldown ครับ เล่นไปเรื่อยเลย อ่ะชูพิ หวด เอาไม่ได้ยิงหรือเปิด auto โอ้ยกูเอ้ยเล่นอะไรเนี่ย มัวแต่ทำอะไรวะสามนาทีสามสิบสี่สิบแล้วครับชิปหอย ยิง เวลาจะหมดแล้วลูก เอา reset ครับ จะห้านาทีแล้วไอ้หอยดอก เออเก็บดิ เหลือตัวเดียวครับ โอ้ยฮิวอีกโอ้โหฮิวสามหมื่น เร็วยี่สี่ทียี่สิบ เย็ดแค่ เก็บมัน เร็ว เร็วเร็วมึงจะสี่สี่ speed ทำไมนักหนา เดี๋ยวแม่งเก็บเข้ากูเลยอือโอ้ยสี่นาทีสี่สี่สิบเก้าวิ <laughs> วัดเสียวเลยกู แต่ว่าสู้คลิปที่แล้วไม่ได้นะคลิปที่แล้วไม่เท่าไหร่นะสี่นาทีห้าสิบหกใช่ไหม <laughs> อีกนิดหนึ่งมันจะถึงห้านาทีละอืม โอเคครับชั้นต่อไปชั้นที่ยี่สิบสี่ชั้นนี้ ของรางวัลห้าสิบรูบี้ครับ เดือนนี้มี ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเดือนนี้คือง่ายสุดอะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน อีกสองวันนะครับก็วันวันมันลืนอะเพราะว่าผมจะทำสองวันคลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ค่อยยากโอเคไหมโอเคครับบ๊ายบายยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงหอคอยแล้วก็ ในการสุ่มแพ็คหรืออะไรก็แล้วแต่บ๊ายบายครับเอาเจอคลิปหน้า see you again tomorrow บ๊ายบายจ้า
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。